สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้เราก็มาเลือกสายยางอู้นี่นี่นี่อันนี้นี่ขายขายเท่าไหร่นี่ครับ
โลละ
ขายขายเป็นโลป่ะ
ค่ะขายละกิโล
กิโลบ่
อ๋อ
โลเท่าไหร่ครับผม
เอาเอาเอาสิเอาความยาวเท่าไหร่บ้าน
เอาเอาร้อยเม็ดเราไปตัดเอา
หนึ่งกิโลได้สี่
ร้อยเมตร
อืม
เม็ดค่ะหนึ่งกิโลสี่เม็ดห้าเม็ดหนึ่งกิโลได้ฮะประมาณห้าเม็ดตัวนี้ได้
อ่าเรามาซื้อสายยาง เอาตัวนี้เนาะมันมันจังมันจังบ่แตกนะ
แม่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 นี่แหละนี่แหละ
เออถ้าแบบนี้มันแตกมัน
หนึ่งกิโล
อืม
ย่ำดดๆนะนะ
ห้าสี่สี่เม็ดห้าเม็ดหนาว
เขาถามเป็นม้วนเลย
เอา
เอาเอาเป็นม้วนได้ไหม
ม้วนนี่จักเม็ดคะนี่
ถามเป็นมวลเลยนะ
ม้วนมาว่าเขาถามมาก่อนม้วนนี่จักเม็ดค่ะ
อืมม้วน ม้วนจากเม็ดเอาร้อยร้อยเม็ดได้ไหม
อันนี้เอาป้ายค่ะ
มันหอดลอยบ่
หนึ่งร้อยเมตรค่ะ
อืมนี่ละเอาร้อยเม็ดนี่ละ
มันไซส์นั้นไหมคะนี่ไก่ย่าง
ใช้เดียวกันค่ะ
เอา
ไซส์เดียวกัน
เฮ้อบ่แม่นเด้
เอาอันนี้
มันคือน้อยอะนะ
อันนี้สี่หุ่นลูกค้าอยากได้กี่หุ่นคะ
เอานี่เอาเอาหกหุ่นนี่ครับ
อันนี้มันก็มันหน่อย
หกหุ่นข้างล่าง
เอาหกหุ่นนี่ครับครับผม
ก็ร้อยเมตรเหมือนกันค่ะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้านวล ช่างกิโล
ว่าราคาเท่าไหร่นะพี่น้อง
พี่น้องทุกท่านนะฮะ
เราเอาจะไปแบ่งกันสองหลัง
ใช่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 
เหลือเราก็เอาไว้ไปทำประโยชน์ที่อื่นเนาะ
ประมาณ สิบหกกิโล
เจ้าคือบ่นอนแม่
ก้อนก็ได้ละต้นตังอย่างเออสิบเจ็ดกิโลสองขีด
สิบเจ็ดกิโล
เอาสิบเจ็ดโล
สิบเจ็ดโล
สิบเจ็ดโลเนาะ
อันนั้นอีกดิ
อ่า
อันนั้นก็เอามาสร้างใส่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทาทานั่นสักเม็ดหนึ่งทาเพิ่งก่อน
ถ้าถ้าอีกนิดนึง
อืมอ่ะสิบเจ็ดโล
อืม
สองขีดว่าหันอันนี้อีกสามขีด
สามขีด
อืม
สิบเจ็ดกิโลอันนั้นขีดนึงมันมีมันมีสองอันเลย
อืมสอง
ตั้ง
อืมช่างกิโลนะ เอฟ ซี ก็มาลุ้นกันว่า
สิบเจ็ดกิโลหนึ่งสองสามขีด
หกขีดค่ะสามขีดเป็นหกขีดค่ะขีดใหญ่ค่ะ
หกขีดหกขีด สาม มันขีดใหญ่แต่สร้างขีดใหญ่
สร้างอันนี้ขีดนึงเป็นสองขีด
ขีดใหญ่เป็นสองขีดค่ะ
อ่า
บอก
ค่ะ
อ่ะเอาเลยยัดใส่ท้ายรถ
สิบสอง
สิบเจ็ดสิบเจ็ดกิโล
สิบเจ็ดกิโลหกขีด
หกขีดคิดตังค่ะ
ครับผม
คิดอันเจ้าบาทนี่
ครูค่ะ
บอกเอาเดี๋ยวไปถามเพื่อนเนาะ
เดี๋ยวไปทาง
เดี๋ยวเราไปซื้อเข็มขัด
เข็มขัดมีทางนู้นค่ะ
อ่ามี เข็มขัดอีหยังเข็มขัดเฮาเนี่ยบ่เฮาสิใส่บ่
เอาเข็มขัดรัดอันนี้นะ
โอ้นึกว่าใส่เข็มขัดรอบเอวโอ้ย
โอ้ ยเนาะ
เจ้าตัวนี้เรานี่ไง
ฮะ
เออนี่แหละนี่แหละเนี่ยตัวที่จูบ
แก้วที่จุบ
มันดูดมันดูดใช่ไหม
กระเบื้องน่ะ นี่นี่
อ่า
นี่
เอาคือมาเห็นของข่อย
เอาก่อนมันแตก
เท่าเท่าไหร่ครับ
พันเก้าร้อยสามสิบหก
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหกบาท
เขียนบินไว้เด้อค่ะพ่อ
เขียนบินให้หน่อยเด้อ
เออ ออกบินหน่อยนะครับเด้อ
ไปไปดูเข็มขัด
เอาไปดูเข็มขัดก่อนครับพี่น้อง
มันคือเข็มขัดให้ข่อยบอก
เข็มขัดเอิน
เข็มขัด
อืม
เข็มขัดเวลาต่อสายยางมันจะได้บนหลุดอ่ะนะ
แมน
เอาแบบหมุนได้ป่ะมีมือหมุนป่ะไอ้นี่มันต้องใช้ไขควงไง
หมุนแบบไหน
ไขควง
แบบหมุน เดี๋ยวนะคิดก่อนนะ เป็นแบบหมุน
อันนี้คงไม่ได้ใช้เนาะ ไอตัวต่อเนี่ย
บ่ได้ใช้ดอก
ลูกค้าแบบนี้เหรออยู่ อันนี้ก็ต้องใช้ไขควงใช่ไหม
โอ้
ไขควงคือเก่าหั้นแหละเนาะ
ไขควงคือเก่าบ่
เข็มขัดเรามีแต่แบบนี้
ไม่ได้แบบนี้เหรอเข็มขัดน่ะ
ก็มาต่อย
อะไรอีก
อันหัวยิงอันนั่นเจ้าน่ะ
นี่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 
คือเมาอีก
แบบนี้ไหม
วันนี้ช่วยกันยิง
โอ้ได้เนาะ
สังกะสีมันจะได้เสร็จเร็ว
มันมีสองอันอยู่
ไม่มีพี่เอกหาแล้วเมื่อวานน่ะเจ้าอย่าโซ่
ในเอาไปไหนเหรอ
อะไรอ่ะ
ฮะ
นี่อยากได้แบบนี้มันไม่แยกขายบ่เนาะ
อ๋อเนาะ
นะ
โอ้หมุนเอาแบบนี้นะ
อืมหมุนเอาแบบนั้น
แม่ข่อยเอาใส่แล้วมันบ่ยัว
บ่มีเนาะ
นั่น
บอเข็มขัดเอาเข็มขัดมันน่ะแหม
ตัวนี้มันเป็นชุดเลยค่ะมันเป็นชุด
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
ไปเอาตัวนี้แหละ
เอาเอานี่แหละเอานี่แหละครับ
อะไรคะ สี่หุ่นนะ
เอาหมุนเอา
เออหกครับ
เออห้องหุ่นนอนลืม เอาจะจะเอาสี่หุ่นจะเอาสยางสี่หุ่นไปได้ค่ะ
ใส่ยางสีหุ่นรู้พอผม
เอาตัวนี้ก็ได้เพราะว่ามันมัน
ผมผมสีเสียบเฮาใส่หกหุ่นนะครับ
เออมันมันมันได้อยู่
เออ
เออมันได้อยู่มันหมุนน้อยได้อยู่
เอาจักโตค่ะ เอาจักโตค่ะมันหมุนเข้าได้
เออแมน
อืม
เอาสอง สองตัวพอเนาะ
ไป
เดี๋ยวดูสิ
ครับ
ไป
แล้วก็
ฮะมีเหรอ
สายไฟ
สายไฟมีบ่
มีบ่ครับ
ตัวไหนหุ้นยังคะ
สายสร้างไฟเขาคือบ่ลงจากรถนี่
สางไฟสางไฟ
สร้างไฟมาเม โอ้ย
สายไฟเขาเอาจังไดนี่ ร้อยร้อยร้อยเมตรบ่
โอ้ยบ่ฮอดปานนั้นละมา
เพื่อเปล่า
บ่ฮอดร้อยเมตรดอก
เดี๋ยวหาสายไฟก่อนให้ที
ตัวตัวเลย
สายไฟสายไฟ
เออ
ขนาดไหน
สายไฟแล้วก็ปลั๊กเดี๋ยว
ไหน
เออปลั๊กสามตา
ทำตัวเสียบเลยนะ
เออ
ปลั๊กตัวผู้
สายไฟกดก็ลงจาก
เอา
เนอะ
รถเด้
ปลั๊กตัวเมีย
ถ่ายคลิปค่ะแม่ยกกล้องขึ้น
เอาเบอร์เลยเอ็กเอ็กเบอร์เลย หนึ่งห้าพอเนาะ
หนึ่งห้าพอบ่
หนึ่งจุดห้าพอเพราะว่ามันปั๊มตัวเดียวมันไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
หนึ่งจุดห้าเนาะ เนาะ
อืมประหยัดด้วย
ประหยัดหนึ่งจุดห้ากี่เมตร
บ้านประมาณสัก ห้าสิบเมตร
สองบ้าน
เนาะ
เอามากเลย
หลังนั้นประมาณสามสิบเมตรหลังนึงประมาณยี่สิบเมตร
ใช้ทั้งหมด
เออ
มามาค่อยมีสายไฟผมว่า
ห้าสิบเมตร
เดี๋ยวไปไปดูสายไฟ
อ่ะพี่น้องดูสายไฟก่อน
ผมว่าเอามิเกอร์สองตัวนะแยกให้เขาเปิดจุดเลย เอาเสียบไฟดูดเขาเลยนะ
โอ้ไม่เป็นไรเสียบเอาเสียบเอาเสียบเอา
ใช่ครับเนาะ เอาเช็คเอา
เสียบเอา
เอาจากเม็ดเอาเป็นม้วนเหมือน
เอาห้าสิบเมตร
เออเอาม้วนเลยม้วนเลย
นี่บัก
เอาใส่ขาวดิใส่ขาวเออใส่ขาวเออเออนี่แหละ
เอาเอาสายขาวนี่เหรอ
สองจุดสองห้าเอาสองคูณหนึ่งจุดห้า
เออ นี่ไง
สองคูณหนึ่งเออนี่
นี่เอานี่นี่ดีเลยครับนี่
เท่าไหร่
เดี๋ยว
เท่านี้เหรอ
นี่กี่กี่เมตรนี่
ห้าสิบเมตรอ่ะ
ยี่สิบเมตรนี่
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรเอาได้ได้หนึ่งหลัง
มีมี มียาวกว่านี้แบบ
ยาวกว่านี้
เอาเอายาวๆเลยเผื่อ
เนาะ
อย่าเอาไปอันนั้นมันกระเทินได้
คือบอกเอาตัวนี้ตัวที่มัน
เนาะ
สายอ่อนนี่บ่
นี่นะ
เออ
ไซออนนี่นะ
แม่นเสียบท่อ
ได้คือกัน
บ้านบ้านข่อยก็ใส่ไซออนนี่แหละครับนี่แหละ
ปลั๊กอันนี้ซื่อ เออ
เอาเอาอันนี้เอา
ได้
ต่อหัดตู้เชื่อมบน
โอเคเอา
แม่น
เออ
ได้
อันนี้เอา
ซ้ำปั๊มน้ำซื่อๆ
ได้ได้ ได้ได้
อันจักเม็ดน่ะ
อันเยอะนะเหลือเราใช้นะ
เหลือเราใช้
เหลือแล้วก็ไปใช้บ้านอื่น
เออ
เออ
นี่ฮะนี่ไงเราเป็นไงช่างช่าง
สองคูณหนึ่งจุดห้า
โอ้ร้อยเมตรเลยบ่
เออ
สองคูณหนึ่งจุดห้า
หนึ่งร้อยเมตร
อืม
ก็ได้อยู่นะม้วนม้วนม้วนจะบาทครับนี่
เอาร้อยเมตรเลยเอาร้อยเมตร
ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
แต่ถ้าสายขาวถูกกว่า
สายสายขาวสายนี่บ่
ใส่ขาวถือกว่า
ถูกกว่า
เนี่ยเอ็นไง
เออยังไง
แต่มันสั้นไง
เป็นไดเป็นไดเจ้า
เสียงเบาเลยครับผม
นี่นะสามสิบเมตรนะ
ได้อยู่ได้อยู่ แม่น
เออ
เออ
สามสิบเมตรนะ
อันนั้นร้อยเมตร
นี่มันสองไฟห้าเนี่ย
ฮะ
อันนั้นร้อยเมตรอันนี้ก็ร้อยเมตร
ร้อยเมตรร้อยเมตรได้ปุ่นร้อยเมตรพู
ร้อยเมตรนะอันนั้นก็หนึ่งร้อยเมตร
เออเอา
ตัวโตสายเลย
ราคา
ตัวนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อย
เนี่ยตัวนี้ตัวเพลงก็เอานั่นก็ติดเหลือเราใช้แล้วบ้านหลังต่อไปเลยนั่นน่ะ
ใช่
นะเอาตัวไหน
หนึ่งหนึ่งห้าป่ะ
หนึ่งจุดห้า
เออเอาใช้เถอะ
นี่
ใช้เดินเดินเดินหลอดอย่างสมมติว่าจุดหลอดไฟกระเจ้าเขาเปลี่ยนให้ได้เนาะ
หลังหน้าแล้วก็ใช้อีกเนาะ เออ
แมน
สมมุติว่า
เออทำได้หลายอย่างอันนี้ทำได้อย่างเดียว
มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะตัวนี้นะ
มันได้ประโยชน์ประโยชน์หลายอย่างตัวนี้เอาเอาตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ไปไปไปเอานี่ละ
อ่ะ
ไปเอาปลั๊กไฟ
ปัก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 
ปลั๊กตัวผู้ตัวเมีย
ปักสามตา ตัวผู้ตัวเมีย
เอาตัวผู้ตัวเมียเสียบ้านใครบ้านมัน
เออ
มันต้องใช้สี่ตัว
ของของของลุงนี่ก็เอาเด้อ
ปักสามตา
สามตา
ฝาปิด
เอา
ติ๊ก ดัง ไปตามไป เจ้าไฟช้าช้าตั้งไว้
ค่ะ
มึงจะเอาเอาแบบนี้บ่ สองตานี่บ่
เอาบล็อกอันนี้เป็นที่เลย
เอาแบบนี้บอกคะหรือเอาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแบบน้อยกว่านี้ป่ะ
กล้องกล้องกล้องอ่ะ
เอาแบบไหน
นั้นมันเหลือนะมันเหลือปลั๊กหนึ่งนะ
เอาแบบกว้างบ่
นี่นี่แหละเอาเอาเสาตาแบบนี้แหละ เอาฝาไปสองสองลูกแล้วบล็อกด้วยฝาบล็อกอ่ะบล็อกด้วยตัวนึง อ่านั่นแหละเนาะหลังใครหลังมันเนาะ
แล้วก็เอาเป็น
ปัก
เอาเอาเอาอย่างละสามชุดเด้อครับเด้ออันนี้เด้อให้ให้ลุงนี่นำนะ
อืม เนาะ
แม่นบ่
แม่น นี่นี่
อ๋อโอเคครับเนาะ ก็
สามตาแม่นบ่
นะพี่น้องก็มา
มีมีสายยางสายไฟแล้วก็บล็อกลอยแค่นี้บ่ครับ
ลุ้นกัน
ครับ
ครับ รวมยอดราคา
รวมราคา
สามพันสามร้อยหกบาท
สามพันสามร้อยหกบาท
สามพันสามร้อยหกบาทไปเอาเงินมาจ่าย
อืม แม่แม่แม่มาต่อยจ่ายเงินเลย สามพันสามร้อยหกบาท
สามพันสามร้อยถ้วน
เนาะ
อ่า
เอ้ยหกบาทก็ลดครับเนาะ นี่ฮะสามพันสามร้อยนะ เอฟ ซี เนาะโอเคครับเนาะ ก็ได้ของครบแล้วครับเราก็จะเดินทางนะ
เอาเดี๋ยว
พี่เอิร์ธ
เลยนะฮะ
ปลั๊กตัวผู้สาม
คลิปนี้สวัสดีครับ